พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ชื่อนาซาเรต มาหาหญิงสาวที่หมั้นไว้กับชายชื่อโยเซฟ เชื้อสายของดาวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารีย์ ทูตสวรรค์ไปหานางและบอกว่า เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก องค์ผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด ในช่วงนั้นมีคำสั่งให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน โยเซฟจึงเดินทางจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี ไปที่เมืองของดาวิด เบธเลเฮม ในแคว้นยูเดีย เพื่อไปจดทะเบียนพร้อมกับมารีภรรยาของเขา ขณะที่ทั้งสองคนอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่ทารกจะเกิดมา นางจึงคลอดพระเยซูในรางหญ้า เพราะไม่มีที่ว่างในโรงแรมให้พวกเขา ในแถบนั้นมีผู้คนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่ง กำลังเฝ้าดูฝูงแกะในเวลากลางคืน ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้ามาปรากฏ และพระรัศมีของพระเจ้าส่องล้อมรอบพวกเขา และพวกเขากลัวยิ่งนัก แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พวกเขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของท่าน คือพระคริสต์พระเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามที่องค์พระเจ้าทรงแจ้งกับเรากันเถิด พวกคนเลี้ยงแกะและนักปราชญ์เข้าไปพบมารีกับโยเซฟ และพระกุมารนอนอยู่ในรางหญ้า บรรดาคนเลี้ยงแกะกลับไปถวายพระเกียรติ และสรรเสริญพระเจ้า สำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่พวกเขาได้เห็นและได้ยินตามที่ทูตสวรรค์บอกไว้ พวกนักปราชญ์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อนมัสการพระองค์ ดาวที่พวกเขาเห็นนำหน้าพวกเขาไป จงมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่พระกุมารอยู่ เมื่อพวกนักปราชญ์เห็นดาวนั้นแล้วก็ยินดียิ่งนัก